วันนี้ทำกับข้าวกินผัดคะน้า ผัด ผัดคะน้าใส่ไข่ คะน้า คะน้าญี่ปุ่น ใหญ่ คะน้าญี่ปุ่น ผัดใส่ไข่ไข่สาม สามลูก คือบางทีก็ใส่ปลากระป๋องด้วย ผัดคะน้าใส่ไข่ใส่แล้ว ผัดแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวก็สิสุกแล้ว ผมมีเตาถ่านเอา หม้อหุงข้าว ผัดเลย หม้อหุงข้าวสองสอง สองตัว ตัวนี้ผัด ตัวนี้หุงข้าว ตัวนี้ก็หุงข้าว หม้อหุงข้าวสองตัว อันนี้ก็หม้อผัด หม้อนี่แหละผัดกิน เดี๋ยวสุกแล้ว แซ่บแซ่บ เฮ็ดตัวเองกินเจ้าของแซ่บ เฮ็ดคนเดียวกินคนเดียวมันก็แซ่บแล้วพี่น้อง ผัดเสร็จแล้วพี่น้อง รอกินเลย อร่อยอร่อย ผัด น่าทานดี แอมให้พี่น้อง ว่าตัวเอง เกลียดตัวเองอีกจอบมาก กินคนเดียวมันก็แซ่บแล้ว ให้ตัวเอง กินตัวเอง ผัดคะน้าใส่ไข่ เป็นคะน้าญี่ปุ่นเด้อพี่น้องนี่เด้อ ต้นใหญ่ๆเลย ต้นใหญ่ ผัดใส่กับว่าแต่ก่อนว่าสิผัดใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องไว้กิน มื้อหลัง กิน ใส่ไข่ก่อนไข่ก็เอาโทรศัพท์เข้าไปแลก แลกไข่ โทรศัพท์เก่าสามสี่เครื่องไปแลก ได้แผงหนึ่ง ถ้าว่าพี่น้อง ชอบเมนูนี้ก็ ซอยกดแชร์กด ไลค์กด Subscribe เด้อพี่น้องกดติดตามนำเด้อ แซ่บ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วไว้พ้อกันคลิป หน้า สวัสดีครับ